หุย หุย สองครับ หุย สอง ไปเบิ่งลอบครับ เบิ่งลอบ ดักไว้เมื่อวานนี่ ในบ่อนี่ หนองส่วนตัวเฮา หนองเดิมหนองเก่า ไปเบิ่งว่าสิมีปลาบ่ มีแต้มใหญ่ไหม นี่ครับ นี่ มันเป็นตม มันลงบ่ได้ครับ มันเป็นตม เป็นเลน ก็เลยต้องใช้ลอบดักเอา ไปเบิ่งครับ เมื่อวานนี่ นี่ในบ่อนี่ ต้องดักลอบเอา เพราะว่าลงบ่ได้ครับ แหบ่มีพร้อม สิติดบ่ล่ะ คิดว่ามื้อนี้ ลุ้นครับ ลุ้น ขอให้ได้แต้มใหญ่ๆ เด้อ หมานบ่หมานครับ คือบ่คือแล้วเงียบๆ ว่ะ เอ้า โอ้ย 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 สองครับ โอ้ย สอง โอ้ย เดี๋ยว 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 ปาด บ่คิดบ่ฝันเลยเว้ยเฮ้ย โอ้ย ได้สองตัวเหรอ เอาก็ได้หลายแต่ว่า เดี๋ยว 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 เปลี่ยนทางก่อน นี่สิกระโดดวะ โอ้โหย โอ้โหย โอ้ย หมานแท้วะครับ โอ้ย สองตัว โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว ตัวงามซ้ำนะครับนี่ โอ้โหย สวยๆ เลยครับ โอ้ย ได้แล้ว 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 มือเดียวครับ โอ้โหย ถือว่าแต้มใหญ่นะครับเนี่ย มือเดียวครับ มือเดียว มือเดียว โอ้ มันหมานเด้อ มันหมานเด้อ ลง ลง ลงมา โอ้โหย นี่ครับ สวยๆ นะครับนี่ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว มาแล้วครับ มาแล้ว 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 โอ้ โอ้